สวัสดีค่ะ พี่แพทนะคะเป็นวันนี้มาเป็น guest ให้น้องโบ เรามาเดินตลาดนัดกัน ได้ของไปพอสมควร แล้วก็มีน้องภูด้วยค่ะ วันนี้มีด็อกเตอร์ภูว่าที่ด็อกเตอร์
ใช่
หิวมาก หลังจากเดินไปแล้ว 2-3 ชั่วโมง ตอนแรกว่าจะรอให้มาเต็มโต๊ะก่อน แต่อดใจรอไม่ไหวแล้วน่ากินมากเลยดูดิ เป็นอาหารบุฟเฟ่ที่น่าทานมากสำหรับคนที่นี่นะคะ ไฮไลท์ starter ของพวกเรา เป็ดปักกิ่งอ้าวอันนี้น่าจะเป็นผัดเนื้อน้ำมันหอย อันนี้จะเป็นเป็ดทอดซอสส้ม
อ่า
อร่อยมากค่ะ อันนี้ นี่ confirm
อืม
หอมส้ม
เอาอะไรดี
นี่เนื้อย่าง
ลองเป็ดนะ อืมโอ้เยี่ยมครับ
เยี่ยม นุ่มมาก อร่อยอ่ะ อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ อันนี้คือกุ้
ลองกุ้ง
งทอดกระเทียมนะคะ
ทอดกระเทียมพริกไทย
กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย แต่เป็นสไตล์ น่าจะเป็นเหมือนสไตล์
สเปนนะ
สเปน
อืม เผ็ดนิดนิด ถูกปากคนไทยฮะ
หม่าล่า
อะไรหมาล่าเอ่ย
ใช่มาล่า
หมู
หมูหมา
หมาล่าเนื้อ
หม่าล่า
ล่า
หรือเปล่า
เนื้อหรือหมู
ลองชิมดู
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากฮะ
อันนั้นซูชิค่ะ
ซูชิแซลมอน
แนะนำให้คีโตกินได้เลย ฮัลโหล พวกเราหลังจากที่กินบุฟเฟ่กันพุงกางแล้วนะคะ
มีสวนส้ม
ตอนนี้เราก็ออกมา เพื่อที่จะไปเที่ยวดูฟลามิงโก อันนี้ระหว่างทางมีสวนส้มให้ดู นาร้านค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะมาดูฟลามิงโก แวะซื้อน้ำแล้วก็ช็อกโกแลตเพิ่มความหวาน เพิ่มน้ำตาลให้ร่างกาย โอเค let's go
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
เจอกลุ่ม Flamingos ค่ะ ไปดูกัน พี่แพทเป็นไงบ้าง เจอฟลามิงโก้
สวยมาก
น่ะ เห็นไหม
นกนางนวล นกเป็ดน้ำที่ไหนนกนางนวล
นกนางนวล
Seagull Seagull ดูมันอย่างนี้แล้วเหมือนเป็ดน้ำมากเลย ไปดูฟลามิงโก้ดิ จะให้ภูเป็นผู้ทดลองโคลนค่ะ
หน้าเนี่ยเห็นไหม
อันนี้จะเป็นโคลนที่เขาจะใช้
มาทำสปา
ทำสปานะคะ
อันนี้ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เอาไว้พอกตัว
ต้องตรงเนี้ย
ใช่ไหมดำใช่ไหม
เอาไว้พอกตัว ที่
ใช่
นั่นไง นั่นไง
นี่เขาจะมีชื่อนะคะ เรื่องมัด ใช่ไหม
ใช่ไหม นั่นไง
เขาเรียกมัด
ไหนลองดู
เป็นโคลนที่พอกตัวเอง
นี่ไง
ไหนลองดม
เป็นสปาตัวเอง
สปาผิว
สปา
กลิ่นเป็นยังไงบ้างคะ
กินเหมือนโคลนบ้านเราเนี่ย
ไม่เอาด้วยละ